สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่เราจะได้มาสัมผัสกับเรื่องราวเร้นลับที่รอการพิสูจน์ ช่องเล่าเรื่องหลอน หลอนยามค่ำคืน กับผมณเป็ด และเช่นเคย เรื่องราวที่ณเป็ดจะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องที่ถูกเล่าเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ วันนี้เราได้รับสายจากนามสมมุติ คุณพานุวัฒน์หรือที่เราจะเรียกสั้นๆว่า คุณนุวัฒน์คุณนุวัฒน์จะมาเล่าประสบการณ์ตรงที่น่าขนลุก เรื่องราวของเพื่อนบ้านคนใหม่ที่ไม่เคยเห็นหน้า เรื่องราวจะเป็นยังไง ผมเองก็ตื่นเต้นไม่แพ้ทุกท่านเลยครับ เอาล่ะ ไปฟังคุณนุวัฒน์เล่ากันเลยดีกว่าครับ คุณนุวัฒน์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าเป็ด ผมไม่เคยคิดเลยครับว่าบ้านข้างๆผมที่อยู่มาหลายปี จะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
เล่าเลยครับคุณนุวัฒน์ผมกับคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว เพื่อนบ้านคนใหม่ที่ว่าเขาย้ายเข้ามาเมื่อไหร่ครับ
คือบ้านข้างๆผมมันว่างมานานแล้วครับนะ จนเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว ผมเห็นรถขนของเข้ามา ผมก็ดีใจครับที่จะมีเพื่อนบ้าน แต่พอผ่านไปหลายวัน ผมก็ยังไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยครับ
แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่ามีคนอยู่ครับ
ตอนกลางวันบ้านเขาจะเงียบมากครับนะ แต่พอตกกลางคืนประมาณ สามสี่ ทุ่ม ผมจะได้ยินเสียงคนเปิดประตู แล้วก็เสียงเหมือนคนเดินในบ้าน แต่ไม่เคยเห็นใครออกมาเลยครับ ผมก็สงสัยครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ผมสังเกตว่าบ้านเขาจะเปิดไฟเฉพาะตอนกลางคืนครับ แล้วพอเช้าไฟก็จะดับ แล้วบ้านก็จะเงียบสนิท เหมือนไม่มีใครอยู่เลยครับ ผมก็เลยตัดสินใจจะไปทักทายเขา แต่พอผมไปยืนอยู่หน้าบ้านเขา ผมก็ได้กลิ่นเหมือนธูปไหม้ลอยออกมาจากในบ้าน แล้วผมก็ได้ยินเสียงคนกระซิบ แต่จับใจความไม่ได้ครับ
แล้วคุณนุวัฒน์ทำยังไงครับ
ผมก็เคาะประตูครับ แต่ไม่มีใครมาเปิดเลย ผมก็ตะโกนเรียกก็ไม่มีใครตอบ ผมก็เลยกลับไปบ้าน แต่พอผมหันหลังกลับ ผมเห็นประตูบ้านเขาค่อยๆเปิดอ้าออก แล้วผมก็เห็นเงาดำๆเหมือนคน ยืนอยู่หลังประตูครับ แต่พอผมกระพริบตาเงาก็หายไปแล้ว
โอ้โห ขนลุกไปทั้งตัวเลยครับคุณนุวัฒน์แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นอีกไหมครับ
หลังจากนั้นผมก็ได้ยินเสียงคนเดินในบ้านเขาบ่อยขึ้นครับนะ บางครั้งก็มีเสียงเหมือนคนลากของ บางครั้งก็มีเสียงเหมือนคนร้องไห้เบาๆ ผมเริ่มนอนไม่หลับแล้วครับ จนกระทั่งเมื่อสองคืนก่อน ผมมองไปที่บ้านเขาตอนเที่ยงคืน แล้วผมก็เห็นหน้าต่างห้องนอนเขาเปิดออก แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนมองมาที่บ้านผมครับ
ผู้หญิงคนนั้นเป็นยังไงครับ
ใบหน้าของเขาซีดมากครับนะ ซีดเหมือนคนตายแล้ว แล้วตาของเขาก็ไม่มีแววตา เขายืนนิ่งๆ มองมาที่บ้านผม แล้วก็ค่อยๆ ยกมือขึ้นมา โบกมือให้ผมครับ ตอนนั้นผมกลัวจนทำอะไรไม่ถูก ผมเลยรีบวิ่งเข้าบ้าน แล้วหลังจากนั้นผมก็ย้ายออกมาอยู่บ้านญาติแล้วครับ โอ้โห เรื่องราวของคุณนุวัฒน์ทำให้ผมรู้สึกได้ถึงความหลอนที่ไกลตัว ที่เราอาจไม่เคยคิดว่าจะเจอเลยนะครับ เพื่อนบ้านคนใหม่ที่ไม่เคยเห็นหน้า เรื่องราวแบบนี้เป็นข้อเตือนใจเรานะครับ ว่าบางครั้งสิ่งที่เราไม่เห็นอาจไม่ได้แปลว่าไม่มี ขอบคุณคุณนุวัฒน์มากนะครับ ที่นำเรื่องราวที่น่าขนลุกนี้มาเล่าให้พวกเราฟัง คุณผู้ฟังทุกท่านครับ เรื่องราวในวันนี้อาจจะทำให้บางท่านกลัวการมีเพื่อนบ้านใหม่ๆ เลยก็ได้นะครับ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ความเชื่อและวิจารณญาณเป็นสิ่งที่เราต้องใช้อย่างรอบคอบ ในวันนี้ช่องเล่าเรื่องหลอน หลอนยามค่ำคืน ก็คงต้องขอลาไปก่อน แต่เรื่องราวความลี้ลับยังคงรอการพิสูจน์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ